สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสาร จากปีที่แล้วนิดหนึ่งนะครับ ก่อนโควิดนะครับ วันนี้เวลานี้นะครับ ความคืบหน้า
ปัจจุบันนี้ได้บุกเบิกทีมงานจีนได้บุกเบิกมาฮอด
ที่ xeset keangsan นะครับ
เป้าหมายแล้ว นี่มันคือแม่ลำแม่น้ำ xeset ลำแม่น้ำ xeset ที่ว่าผู้ที่จุดเป้าหมายที่เขาจะตันเขื่อน จะถมดินเข้ามาประมาณน่ะ ร้อยห้าสิบเมตร แต่ประตูบนน้ำอยู่มัน เป็นจุดประตูน้ำห้าสิบเมตร นี่แล้วก็ ไหลขึ้นไปเรื่อยๆนี่มันลำแม่น้ำ xeset ขึ้นไปหาน้ำห้วยตะปุง เป็นจุดที่เราจะ ตันน้ำมันอยู่จุดนี้แหละจุดตรงหน้าเรานี่แหละ และข้างหลัง คลอง เขื่อนออกไปหา บอนโง่ๆหันแต่แม่นบอน คลองยาวไปถึงบอนเฮือนจักรประมาณ เทื่อมื้อนี้เป็นมือ จีน บรรลุเป้า พื้นที่คลองน้ำแล้วก็ มาฮอดเป้าหมายจุดตันน้ำแล้ววันที่เก้ามื้ออื่นมันปิดเป็นทางการเนาะวันที่เก้าเป็นปิดแล้วเพิ่นสิเมื่อบานไปกินกุจีนเพิ่น แล้วกุจีนแล้วเพิ่นจะสิมาปลุกแคมป์ ปลุกองค์การต่างๆเนาะ เทื่อประสบผลสำเร็จแล้วตอนนี้ฮอดเป้าหมายสำคัญแล้ว เราฟังน้ำที่นั่นแนมเห็นคน มาตึกเบ็ดชาวบ้านมาตึกเบ็ดนี่ แม่นจุด ที่ตันเขื่อนไปใส่แล้วก็ ยาวไปอีก หนึ่งพันสองร้อย เมตรเป็นเขื่อนดิน ถือว่า กุดจีนเข้ามาแล้วเพิ่นจังสิเริ่มไปบุกเบิกฝั่งนั้นเนาะ ปัจจุบันนี้ได้บุกเบิกทีมงานจีนได้บุกเบิกมาฮอด เป้าหมายแล้ว นี่มันคือแม่ลำแม่น้ำ xeset ลำแม่น้ำ xeset ที่ว่าผู้ที่จุดเป้าหมายที่เขาจะตันเขื่อน จะถมดินเข้ามาประมาณน่ะ ร้อยห้าสิบเมตร แต่ประตูบนน้ำอยู่มัน เป็นจุดประตูน้ำห้าสิบเมตร นี่แล้วก็ ไหลขึ้นไปเรื่อยๆนี่มันลำแม่น้ำ xeset ขึ้นไปหาน้ำห้วยตะปุง เป็นจุดที่เราจะ ตันน้ำมันอยู่จุดนี้แหละจุดตรงหน้าเรานี่แหละ และข้างหลังนี่ก็แม่น คลอง ตัวบอนสันเขื่อนออกไปหา บอนโง่ๆหันแต่แม่นบอน คลองยาวไปถึงบอนเฮือนจักรประมาณ สามพันห้าร้อย เมตร เทื่อมื้อนี้เป็นมือ จีน บรรลุเป้าหมายในการบุกเบิก พื้นที่คลองน้ำแล้วก็ มาฮอดเป้าหมายจุดตันน้ำแล้ววันที่เก้ามื้ออื่นมันปิดเป็นทางการเนาะวันที่เก้าเป็นปิดแล้วเพิ่นสิเมื่อบานไปกินกุจีนเพิ่น ປຸກຫ້ອງການຕ່າງໆເນາະ ເທື່ອປະສົບຜົນສຳເລັດແລ້ວ ຕອນນີ້ຮອດເປົ້າໝາຍສຳຄັນແລ້ວ เราฟังน้ำที่นั่นแนมเห็นคนมาตึกเบ็ด ชาวบ้านมาตึกเบ็ดนี่แม่นจุดที่ตันเขื่อนไปใส่แล้วก็ยาวไปอีก พันสองร้อย เมตรเป็นเขื่อนดิน กุดจีนเข้ามาแล้ว
นะครับก็งานนะครับ ก็ถือว่าเคลียร์ลิงไปถึงหน้าแดมเรียบร้อยนะครับ เราก็รอจีนเข้ามาเคลียร์ต่อนะครับนะรอจีนเข้ามาเคลียร์ต่อคงเป็นหลังโควิดนะครับ หญ้าก็คงขึ้นแล้วนะ เข้าไปอีกทีก็คงหญ้าขึ้นแล้ว ต้องไปเคลียร์หญ้าหน่อย แต่ต้นไม้ใหญ่ๆก็คงตัดออกไปแล้วนะครับ คงไม่ได้มีอะไร เพียงแค่ว่าไปเคลียร์หญ้าหน่อยนะก็จีนจะหยุดตรุษจีนก็ประมาณวันที่ห้านะครับ วันที่ห้า ช่วงปลายเดือนเขาก็ต้องเร่งเคลียร์งาน ก่อนที่จะหยุดตรุษจีนนะครับ ก็ต้องเร่ง ต้องเร่งเคลียร์งานนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงตรุษจีนก็ประมาณวันที่ห้านะครับ ที่ห้าเดือนหน้านะครับ ตรุษจีน เฉลี่ยประมาณนี้ ที่จีนเขาจะหยุดกันนะครับ ซึ่งเป็นช่วงหยุดยาวของทางจีน เขาก็ต้องเร่งงานในช่วง ช่วงนี้นะครับ แต่วันนี้ก็ของปีนี้ <laughs> ก็ได้แค่นั่งคุยใน YouTube นะครับ เพราะว่าหน้างานเรายังทำอะไรไม่ได้นะครับ นะ เอ่อ เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตกันต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้หน้างานยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ผมก็จะมาแชร์สาระข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ถ้ามีความคืบหน้านะครับ หรือมีอะไรที่เรียกว่าน่าสนใจนะครับ น่าสนใจผมก็จะมาแชร์ลงใน YouTube ครับ ช่วง Work from Home นี้นะฮะ อย่างล่าสุดนี้ก็จีนเองนะครับ ก็เป็นผู้นำโลกในเรื่องของผู้ผลิตพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ทั้งแผงโซล่าฟาร์มโซล่าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ จีนขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะ เป็นผู้นำโลกแล้วนะ อ่าแล้วก็ hydro เขื่อนไฟฟ้าพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็จีนก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ โซล่าจีนก็เป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะ นะครับ ก็ถือว่าเราเองเราก็ต้องอาศัยโน้ตฮาวจากจีนนะครับ ไปดูโน้ตฮาวไปเอา เทคโนโลยีจีนมาประยุกต์ใช้กับงานเราใน ซี แอล เอ็ม วี นะครับ โอเค ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ